สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนแล้วก็ท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็มาพบกับบ่าวชาวดงดึกดำบรรพ์กันอีกแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกคนมาอัปเดตราคา พืชพันธุ์ จำพวกสายพันธุ์อะโลคาเซีย แล้วก็สายพันธุ์โคโลคาเซียด้วยนะครับท่านผู้ชม ซึ่งสถานการณ์ตอนนี้ว่าราคาจะเป็นยังไงนะครับ ราคาจะขึ้นหรือว่าลงขนาดไหน วันนี้มีสายพันธุ์อะโลคาเซียอยู่ ก็มี บอนดำสตูลนะครับท่านผู้ชม แล้วก็ว่านพญาจงอางนะครับ มีทั้งว่านพญาจงอางหลังดำ หลังม่วง แล้วก็ว่านพญาจงอาง สายพันธุ์โบราณด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะพาไปอัปเดตราคาโคโลคาเซียด้วยนะครับท่านผู้ชม ซึ่งรู้สึกว่ากระแสตอนนี้โคโลคาเซียนี้ราคา จะตกลงมาเยอะเลยนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมจะไปอัปเดตราคาให้ดูว่า วันนี้ราคาแต่ละตัวเป็นอย่างไรกันบ้าง เดี๋ยววันนี้เรามาดูราคาสถานการณ์ บอนดำสตูลกันก่อนนะครับท่านผู้ชม ซึ่งบอนดำสตูลตอนนี้นะครับ ราคาก็เริ่มขยับขึ้นแล้วนะครับเริ่มขยับขึ้นสูงขึ้นด้วยนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมจะนำมาให้ดูนะครับว่าขนาดไหนต้นขนาดไหนราคาเท่าไหร่ เดี๋ยวมาดูกันเลยครับ เรามาดูต้นเล็กๆฟอร์มเล็กๆขนาดราคาประมาณหนึ่งร้อยบาทกันก่อนนะครับท่านผู้ชม ขนาดนี้กระถางประมาณสามนิ้วนะครับท่านผู้ชมสามนิ้วถึงสี่นิ้ว ต้นก็มีอยู่ประมาณ สี่ใบนะครับท่านผู้ชมต้นขนาดนี้ เขาก็จะขายกันอยู่ในราคาต้นละ ประมาณหนึ่งร้อยบาทนะครับท่านผู้ชม สำหรับราคาในจังหวัดสตูลตอนนี้ เรามาดูไซส์ขนาดใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะครับท่านผู้ชมนี่ครับไซส์ขนาดนี้ มีใบอยู่ประมาณ ห้าถึงหก ใบนะครับท่านผู้ชม แล้วก็กระถางนี้รู้สึกว่าประมาณแปดนิ้วนะครับ ราคาที่ขายอยู่ขณะนี้นะครับท่านผู้ชมตามท้องตลาดหรือว่าตามร้านค้าทั่วไป ก็จะตกอยู่ที่กระถางละประมาณสองร้อยถึงสองร้อยห้าสิบบาทนะครับ ฟอร์มขนาดนี้ ขนาดนี้ก็ประมาณสองร้อยถึงสองร้อยห้าสิบบาทเหมือนกันนะครับ แต่ต้นนี้ มีสามใบ แต่จะโตกว่านิดหน่อยนะครับแต่ราคาก็เท่ากันนะครับ ก็ขายกันแบบไซส์ตามกระถางเลยนะครับท่านผู้ชม ถ้ากระถางเล็กก็ถูกหน่อยกระถางใหญ่ขึ้นมานิดหน่อยก็แพงขึ้นมาหน่อยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูฟอร์มกอโตๆเลยนะครับท่านผู้ชม อีกกระถางหนึ่ง นี่ครับ ฟอร์มกอโตๆขนาดนี้นะครับท่านผู้ชมมีหลายใบนะครับแล้วก็เป็นฟอร์มสวยด้วย ราคา จะตกอยู่ที่ประมาณแปดร้อยบาทถึง หนึ่งพัน บาทเลยนะครับสำหรับ ฟอร์มกอขนาดนี้ สวยๆ มีใบหลายๆใบนะครับท่านผู้ชมนี่ครับ สวยงามมากเลยนะครับ ข้างหลังเป็นสีม่วง เข้มเลยนะครับท่านผู้ชม ส่วนบอนดำสตูลอีกสายพันธุ์หนึ่งนะครับท่านผู้ชมซึ่งเป็นสายพันธุ์กระดูกสีชมพูนี้ราคาก็จะสูงกว่า บอนดำกระดูกขาวธรรมดาแบบนี้นะครับท่านผู้ชมสูงกว่า สองถึงสาม เท่าเลยนะครับแล้วแต่ความสวยงามและความเข้มของกระดูกนะครับท่านผู้ชม เรามาดูอีกสายพันธุ์หนึ่งนะครับท่านผู้ชมเป็นสายพันธุ์อโลคาเซียด้วยกัน เรียกว่าว่านพญาจงอางนะครับ แต่เป็นว่านพญาจงอางสายพันธุ์ปัจจุบันนี้นะครับท่านผู้ชม ลักษณะก็จะเป็นแบบนี้ครับ เป็นใบรูป ยาวๆคล้ายๆหูกระต่ายนะครับตรงนี้ แล้วก็ใบเรียวยาวส่วนข้างหลัง ก็จะเป็นสีเขียวธรรมดานะครับพันธุ์นี้ ราคาขายอยู่แถวภาคใต้นะครับท่านผู้ชม ราคาก็จะตกอยู่ที่ต้นขนาดนี้นะครับ ก็ประมาณ สามสิบห้าบาทถึงห้าสิบบาทนะครับ ที่เขาขายกันอยู่ แถวแถวภาคใต้แต่ถ้าขึ้นไปแถวภาคกลางหรือภาคเหนือ ก็ราคาก็จะขยับขึ้นไปอีกนะครับตกอยู่ที่กระถางละประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบ บาทนะครับ ต้นขนาดนี้ แล้วก็อีกชนิดหนึ่งนะครับท่านผู้ชมนี่ครับ เป็นว่านพญาจงอางหลังม่วงนะครับ นะครับ หลังม่วงนี้จะแพงกว่าสายพันธุ์ธรรมดาประมาณ สองถึงสาม เท่านะครับ ต้นขนาดนี้ฟอร์มขนาดนี้นะครับถ้าเป็นต้นเดียวนะครับท่านผู้ชม จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับท่านผู้ชมฟอร์มขนาดนี้ แต่ถ้าโตโตกว่านี้อีกหน่อยก็ราคาก็จะสูงขึ้นนะครับ ประมาณ สองถึงสามร้อย เลยนะครับถ้าต้นโตๆแล้วก็ฟอร์มสวยๆสายพันธุ์นี้จะมีอยู่หลายชนิดด้วยกันนะครับท่านผู้ชม มีก้านที่ สีสันแตกต่างกันนะครับจะมีสีเขียวบ้าง สีชมพูบ้างแล้วก็เป็นลายลายบ้างนะครับมีหลายสายพันธุ์ด้วย เป็นพันธุ์ที่หายากกว่าสายพันธุ์ หลังเขียวนะครับท่านผู้ชมสายพันธุ์นี้ค่อนข้างจะหายาก กว่านิดหน่อย แล้วก็นี่ก็จะเป็นว่านพญาจงอางอีกสายพันธุ์หนึ่งนะครับท่านผู้ชม เป็นว่านพญาจงอางสายพันธุ์โบราณนะครับ เป็นสมุนไพรพื้นบ้านด้วยนะครับ ใช้แก้พิษแมลงสัตว์กัดต่อยหรือว่าพิษงู ได้ดีชะงักเลยนะครับ สำหรับราคาขายนะครับท่านผู้ชม ต้นว่านพญาจงอางสายพันธุ์โบราณนี้ ต้นเล็กๆขนาดนี้นะครับท่านผู้ชมก็อยู่ในราคาหลักร้อยนะครับ ร้อยถึงร้อยห้าสิบบาทนะครับท่านผู้ชม ถ้าเล็กหน่อยก็ถูกหน่อยนะครับ ถ้าโตขึ้นมาหน่อยก็แพงขึ้นมาหน่อย ว่านพญาจงอางสายพันธุ์นี้ จะเป็น สายพันธุ์เดียวกับ ตระกูลบอนกระดาษนะครับท่านผู้ชม แต่ลักษณะของเขาก้านของเขาจะไม่เหมือนกันนะครับ ก้านของเขาจะ ลายนะครับท่านผู้ชม แต่ต้นจะเหมือนกับต้นบอนกระดาษนะครับ แล้วก็มีหูใบที่ ลึกถึงสะดือใบเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูต้นโตนะครับท่านผู้ชมว่าโตขนาดไหน นี่ครับเป็นว่านพญาจงอางต้นที่โตขนาดตั้งแม่ได้แล้วนะครับท่านผู้ชม ต้นนี้เขามีลูกแล้วนะครับ ผม เอาไปเพาะขยายพันธุ์แล้วนะครับเอาลูกของเขาตัดลูกของเขาออกมาเพาะขยายพันธุ์ได้แล้วนะครับ แต่ลำต้นของเขาจะโตใหญ่ได้กว่านี้เลยนะครับท่านผู้ชมจะสูงท่วมหัวเลยนะครับ นี่ครับลายของเขาสวยงามมากเลยนะครับแล้วก็เป็นสมุนไพรพื้นบ้านโบราณด้วยนะครับ เรามาดูอีกสายพันธุ์หนึ่งนะครับท่านผู้ชมซึ่งตอนนี้ก็ราคาก็ตกลงมานิดหน่อยแล้วนะครับท่านผู้ชม เป็นสายพันธุ์โคโลคาเซียนะครับ ต้นนี้มีชื่อว่าโคโลคาเซีย ไลมอนลามนะครับท่านผู้ชม ลักษณะใบของเขาก็จะเป็น ลายลายแบบนี้นะครับท่านผู้ชม สีเขียวสลับกับสีเขียวอ่อน อยู่บนพื้นใบแล้วก็มีจุดตรงกลางนี้เป็นสีชมพูนิดหน่อยนะครับ ส่วนก้านใบก็จะเป็นสี ม่วงนะครับท่านผู้ชมม่วงอมน้ำตาล ลวดลายสวยงามมากเลยนะครับ ราคาต้นขนาดนี้นะครับท่านผู้ชม ก็อยู่ที่ต้นละประมาณ หนึ่งพัน บาทนะครับ หรือว่า หนึ่งพัน กว่าๆนิดหน่อย แล้วก็นี่ก็จะเป็นอีกชนิดหนึ่งของโคโลคาเซียนะครับซึ่งราคาก็ตกลงมาเยอะแล้วนะครับตอนนี้ ชื่อของเขาก็คือ โคโลคาเซียโมจิโต้หรือว่าโมฮิโต้นะครับท่านผู้ชม ราคาขายของเขาต้นขนาดนี้นะครับ เมื่อเดือนที่แล้วราคาก็จะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดถึงแปดพัน เลยนะครับสำหรับต้นเล็กๆขนาดนี้ แต่ว่าตอนนี้ราคาก็ตกลงมาเยอะแล้วนะครับท่านผู้ชมที่ขายกันในเฟซในไลน์นะครับท่านผู้ชม ราคาก็จะอยู่ที่ประมาณ สามพัน ถึง สี่พัน บาทเลยนะครับ ที่เขาขายกันอยู่ สาเหตุที่ราคาตกก็เป็นเพราะว่ามีการนำเข้าบอน จากต่างประเทศนะครับท่านผู้ชม ก็เลยทำให้ราคาตกลงมานิดหน่อย แต่สำหรับร้านค้าทั่วไปนะครับท่านผู้ชม ราคาก็ยังคงตกลงมาไม่เยอะนะครับสำหรับ บอนโมฮิโต้หรือว่าโมจิโต้ เพราะว่าเขาก็ยังขายกันปกติอยู่นะครับ หรือว่าราคาก็อาจจะตกลงมานิดหน่อยเองนะครับ แต่สำหรับบางคนที่สั่งมาเยอะๆนะครับ สั่งนำเข้าเข้ามาเยอะๆ ก็ต้องรีบขายนะครับ คืนทุน ก็เลยขายตัดราคาก็เลยทำให้ราคาตกลงไปนะครับ ส่วนอีกชนิดหนึ่งนะครับท่านผู้ชมก็คือบอนหน้ากากฟาโรห์นะครับ ที่ราคาตกลงไปรู้สึกว่าจะตกลงไปนิดหน่อยด้วยเหมือนกันนะครับท่านผู้ชม ต้นเล็กๆขนาดนี้นะครับท่านผู้ชม ราคาก็จะอยู่ที่ สองพัน ถึง สามพัน บาทนะครับท่านผู้ชม แต่ต้นเล็กๆขนาดนี้ก็ต้องดูแลกันอย่างดีนะครับ ต้องประคบประหงม เพราะว่าเขายังอ่อนแออยู่นะครับ ส่วนไหลของเขานะครับท่านผู้ชม เมื่อเดือนที่แล้วนี้ราคาก็จะอยู่ที่ไหลละ สองพันห้าร้อย ถึง สามพัน บาทนะครับ แต่ตอนนี้ก็รู้สึกว่าจะเหลืออยู่ประมาณ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับสำหรับไหลฟาโร ส่วนนี้ก็จะเป็นต้นบอนดำแบล็กเมจิกนะครับท่านผู้ชมนี่ครับ ต้นขนาดนี้ก็ราคาก็จะตกอยู่ที่ประมาณ สองร้อยถึงสามร้อย บาทนะครับสำหรับแบล็กเมจิกนี้ราคาจะไม่แพงนะครับท่านผู้ชม ส่วนต้นเล็กๆก็ราคาก็จะอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะครับท่านผู้ชม นี่ก็จะเป็นต้นบอนมเหสวนนะครับท่านผู้ชม หรือว่า เรียกชื่ออีกอย่างหนึ่งก็คือ Black Beauty นี่ครับ ลวดลายและสีสันของใบของเขาก็สวยงามมากนะครับแต่ ราคาของเขาไม่แพงนะครับท่านผู้ชม ต้นขนาดนี้ก็อยู่ในราคาหนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับท่านผู้ชม นี่ครับต้นเล็กๆขนาดนี้ก็อยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะครับ สำหรับต้น Black Beauty หรือว่าบอนมเหสวน ส่วนต้นโตๆนะครับท่านผู้ชมนี่ครับฟอร์มตั้งแม่แล้วนะครับแล้วก็สามารถมีลูกมีไหลได้แล้วนะครับ ก็อยู่ในราคา หนึ่งพัน บาทนะครับท่านผู้ชม หรือว่า หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ ราคาก็อยู่ขนาดนี้นะครับ นี่ครับอีกชนิดหนึ่งก็เป็น บอน Coffee Cup นะครับท่านผู้ชม ต้นเล็กๆขนาดนี้เขาก็ขายกันอยู่ในราคาหนึ่งร้อยบาทนะครับแถวๆภาคใต้นี้แถวๆบ้านผมนี่ก็ต้นละประมาณหนึ่งร้อยบาทนะครับ ถ้าโตขึ้นมาอีกหน่อยก็แพงขึ้นอีกหน่อยนะครับ ส่วนนี้ก็เป็นอีกชนิดหนึ่งนะครับท่านผู้ชมซึ่งคล้ายๆกับบอนเลมอนไลน์นะครับ แต่ว่า ลักษณะของก้านของเขา ก็จะเป็นสีเขียวอมน้ำตาลนะครับท่านผู้ชม แต่ลวดลายของใบของเขาก็จะคล้ายๆกันนะครับเป็นด่างๆแต่ว่าด่างไม่เยอะนะครับ เรียกว่าบอนไทเกอร์นะครับท่านผู้ชม ต้นขนาดนี้ก็อยู่ในราคาสามร้อยบาทนะครับ นี่ก็อีกชนิดหนึ่งนะครับท่านผู้ชมมีชื่อว่า Hawaiian Punch นะครับท่านผู้ชม ซึ่ง Hawaiian Punch นี้จะโดดเด่นไปในทางลักษณะของก้านนะครับก้านสีแดงสดใส สวยงามมากเลยนะครับ ส่วนก้านอ่อนๆนี้นะครับ ก็ จะออกสีชมพูเรื่อยๆนะครับ พอก้านแก่ขึ้นมาสีของเขาก็จะเข้มขึ้นนะครับ ราคาฟอร์มขนาดนี้นะครับท่านผู้ชมอยู่ในราคาแปดร้อยบาทถึง หนึ่งพัน บาทนะครับ ส่วนต้นนี้ก็จะเป็นต้นบอนครอกโคไดนะครับท่านผู้ชมหรือว่าบอนจระเข้ ต้นเล็กๆขนาดนี้หน้าของเขาจะยังไม่ยับนะครับท่านผู้ชม นี่ครับลักษณะหลังใบของเขาก็จะเป็นแบบนี้ครับ ก้านสีดำสนิทเลยนะครับ ราคาต้นขนาดนี้ก็อยู่ที่ประมาณสองร้อยห้าสิบบาทถึงสามร้อยห้าสิบบาทนะครับ สำหรับแถวภาคใต้เขาก็ขายกันอยู่ราคานี้นะครับท่านผู้ชม นี่ก็เป็นอีกชนิดหนึ่งนะครับท่านผู้ชมมีชื่อว่าอลูฮานะครับ ลักษณะของใบของเขาก็จะ เป็นสีม่วงม่วง อมเขียวนะครับ เป็นจุดๆคล้ายๆกับ ลายของกระดองเต่าเลยนะครับท่านผู้ชมนี่ครับ สวยงามมากเลยนะครับ ฟอร์มขนาดนี้นะครับท่านผู้ชม เขาขายกันอยู่ที่ราคาประมาณห้าร้อยบาทถึงแปดร้อยบาทนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับท่านผู้ชม ก็มีชื่อว่า Tropical Storm นะครับท่านผู้ชม ซึ่ง เมื่อเดือนที่แล้วราคาสูงมากเลยนะครับสำหรับต้นขนาดนี้ จะอยู่ในราคาประมาณ เจ็ดถึงแปดพัน บาทเลยนะครับ แต่ว่าตอนนี้ราคาขยับลงมาเยอะแล้วนะครับท่านผู้ชม ก็จะขายกันอยู่ในราคา สามพัน ถึง สี่พัน บาทนะครับท่านผู้ชมสำหรับฟอร์มเล็กๆขนาดนี้ เป็นยังไงกันบ้างครับท่านผู้ชม สำหรับราคาของอโลคาเซีย และโคโลคาเซียชนิดต่างๆ ที่ผมนำมาอัปเดตให้ทุกคนได้รู้กัน สำหรับราคาของอโลคาเซีย สายพันธุ์ที่ว่าค่อนข้างหายากนี้ราคาก็จะปรับตัวสูงขึ้นนะครับท่านผู้ชม เพราะว่าไม่ได้มีอยู่เยอะแยะมากมาย แต่สำหรับสายพันธุ์โคโลคาเซียบางชนิด ที่ราคาถูกลงนะครับท่านผู้ชม ก็เพราะว่ามีการนำเข้า สั่งเข้ามาจากต่างประเทศนะครับ มีอยู่หลายชนิดด้วยกันนะครับ ก็เลยทำให้ราคาตกลงไปนะครับ แข่งกันขายแล้วก็ตัดราคากันนะครับท่านผู้ชม มีพ่อค้าแม่ค้าหัวใสที่เขาสั่งเข้ามาเยอะๆจากต่างประเทศ แล้วก็เขานำมา ปลูกลงกระถางแล้วก็เขาก็จะรีบขายนะครับท่านผู้ชม ก็ต้องระวังกันหน่อย เพราะว่าโอกาสที่เราจะมาปลูกแล้วก็รอดนั้น ห้าสิบห้าสิบ เลยนะครับ สำหรับโคโลคาเซีย บางชนิดที่ว่าค่อนข้างจะปลูกยาก เช่นโมจิโต้ นี้ค่อนข้างจะปลูกยากหน่อยนะครับท่านผู้ชม สำหรับวันนี้หากใครมีข้อคิดเห็นประการใดก็พูดคุย ติชมหรือว่าคอมเมนต์กันมาได้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอลากันไปก่อนสวัสดีครับ